สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ Challenger Hall เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ แล้วก็ที่บูธ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ ปีนี้เรามีไฮไลท์ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับ ซึ่งมาภายใต้คอนเซปต์ The Masterpiece นะครับ แตกต่างเหนือระดับนะครับ และมีฟังก์ชันที่ครบครันที่สุดในรถระดับเดียวกันนะครับ ซึ่ง Elite Edition ตัวนี้ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาจาก Mitsubishi Pajero Sport นะครับในรุ่นท็อปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ซึ่งก็อัปเกรดมาจากตัว จี ที Premium นะครับ แล้วก็ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ จี ที Premium เช่นกัน มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สี สีดำนะครับ แล้วก็สีขาวหลังคาดำนะครับ ซึ่งจอดอยู่ข้างๆผมนี้ โดดเด่นครับ เริ่มตั้งแต่ตัวภายนอกด้วยชุดตกแต่งพิเศษนะครับ มาในโทนสีดำ เริ่มตั้งแต่ตรงกระจังหน้า แผงกันกระแทกนะครับ ตรงใต้กันชนทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง ราวหลังคานะครับ รวมถึงตัวล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ซึ่งก็มาในโทนสีดำดูดุดันแล้วก็พรีเมียมเลยทีเดียว ส่วนภายในครับ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ วัสดุหุ้มเบาะสีน้ำตาล ทำด้วยวัสดุพิเศษ ช่วยสะท้อนความร้อนจากแสงแดด โคเล่โมดูเล่ ไม่ร้อนแม้ต้องจอดรถตากแดดนะครับ เป็นระยะเวลานาน แล้วนอกเหนือจากนั้นครับ ก็อัดแน่นนะครับด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก แล้วก็ระบบความปลอดภัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยถึง เจ็ด ตำแหน่งด้วยกัน แล้วมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด สำหรับราคาจำหน่าย Pajero Sport Elite Edition นะครับ ในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท และในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์ตัวแรกของเราที่งานนะครับ ส่วนตัวที่ สอง เป็นตัว Mitsubishi Xpander Cross The Urban เอส ยู วี ซึ่งก็เป็น เอ่อ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งสำหรับคนเมือง โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกนะครับที่ดูเข้มแข็งบึกบึน และด้วยจุดเด่นพิเศษนะครับด้วยความสูงใต้ท้องรถนะครับที่สูงถึง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ช่วยพาคุณก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆนะครับถนนที่ทุรกันดารนะครับผ่านไปได้อย่างสบายแน่นอน แล้วช่วงนี้ครับน้ำชอบท่วมๆอยู่ด้วยนะครับด้วยความสูง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ผมมั่นใจครับว่าสามารถพาคุณผ่านไปได้อย่างสบายๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็พื้นที่ภายในเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับสามารถปรับได้นะครับตามที่เราต้องการกว้างขวางสะดวกสบายนะครับเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองอย่างแน่นอนนะครับอันนั้นก็เป็นตัว Xpander Cross แล้วก็พิเศษครับช่วงนี้เราได้ทำการขยายระยะเวลานะครับของราคาช่วงแนะนำเรายังคงยืนราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะราคานี้สำหรับลูกค้าที่จองภายในเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ทำการออกรถภายในเดือนกันยายนศกนี้เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นไปแล้วนี่เราจะต้องปรับราคาขึ้นแล้วนะครับไม่ไม่สามารถต่อได้อีกแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับในช่วงมอเตอร์โชว์นะครับ Mitsubishi Motors นะครับเราก็เตรียมไว้ให้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่จะซื้อรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันเลยนะครับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่น Let's Go ลุ้นทองลุ้นล้านนะครับ ลุ้นรับสร้อยคอทองคำมูลค่ารวม หนึ่ง ล้านบาทนะครับ โดยเราได้เตรียมเป็นรางวัลใหญ่นะครับ หนึ่งแสน บาท ห้า รางวัลนะครับ และรางวัลย่อย ห้าพัน บาท หนึ่งร้อย รางวัลด้วยกันนะครับ และนอกจากนี้ครับ เรายังมีแถมประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปีให้อีกด้วยนะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับ ตลอดระยะเวลา ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ หรือจะเลือกรับนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ อันนี้ก็เงื่อนไขจะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะครับ ก็อยากให้คุยกับทางผู้จำหน่ายของเราทางพนักงานขายของเรา ซึ่งเงื่อนไขนี้เราให้ไม่ใช่เฉพาะที่งานมอเตอร์โชว์แห่งนี้ที่เมืองทองธานีแห่งเดียวเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้เราได้จัดงาน Mitsubishi Motorshow อีกด้วยนะครับ ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลาวันที่ สิบห้า นะครับ ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมศกนี้นะครับ timing เดียวกันกับมอเตอร์โชว์เลย ท่านใดที่สะดวกนะครับ ก็เชิญชวนนะครับให้มาที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ มาชมแล้วก็ทดลองขับกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถไปชมแล้วก็ติดต่อขอทดลองขับได้นะครับ ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศใกล้บ้านท่านนะครับ และแน่นอนครับ ทุกท่านจะได้รับข้อเสนอพิเศษช่วงมอเตอร์โชว์แห่งนี้นะครับ เหมือนกันหมดทั่วประเทศเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านแล้วไว้พบกันนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ